บรรเลง
ข้าว่าหัวหน้าหมู่อะตั้งใจจะเล่นข้าวคนเดียวมากกว่าวะ เองอะสองคนเดินมาช้าเลยซวยไป
แต่ต่อไปเนี้ยเองต้องระวังไว้เว้ยโน
ข้ารู้แต่ข้าคงไม่กลัวหรอกวะ
แต่ถ้าถูกปลุกขึ้นมาตีสามตีสี่ทุกวันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวนะ
แต่อย่าลืมว่า ยังไงถ้าเราตื่นอ่ะ เขาต้องตื่นก่อนเราอยู่ดีนะเว้ย
อืม ไอ้น้ามันพูดถูกว่ะถ้าเขาทำได้พวกเราก็ต้องทำได้เหมือนกันสิวะจะไปกลัวอะไร
ใช่ ถูกได้กระเหลี่ยพูด ถ้างั้นพวกเราสู้ไหม
สู้ซ่าได้ใช่ไหม ต้องหันหน้าแบบนี้ เล่สิ่งนี้ ทุกนายฟัง ต่อไปนี้ ทุกนาย ต้องได้รับการฝึกหนักเพิ่มไปสองเท่า เทอมที่ผ่านมาแค่อุ่นเครื่องเท่านั้น ความมัน อยู่ที่เทอมนี้
บรรทัด ผมขอคุยด้วยหน่อยสิ
มีอะไรเหรอ
ผมว่า คุณจะเข้มงวดและก็โหดกับนักเรียนมากไป
นี่ มีนักเรียนมาอ้อนคุณหรือไงฮะ
เปล่าหรอกผมพูดเท่าที่ตาเห็นเท่านั้นอ่ะ
คุณก็รู้ผมทำตามหน้าที่เท่านั้น
ก็ดีที่คุณทำตามหน้าที่โดยไม่มีอคติแอบแฝง
คุณพูดอย่างนี้คุณต้องชี้แจงให้ผมฟังหน่อยแล้วล่ะ
ไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้ ของอย่างเงี้ย มันรู้อยู่แก่ใจกันนี่นา
เอาล่ะ ถ้าไม่มีอะไรผมขอตัวนะ
เชิญ
ก็คุณเอกอะเขาโทรมาเล่าให้ฉันฟังเรื่องที่กำลังโดนเคี่ยวหนักอยู่ตอนนี้นะสิ
อืมยิ่งเคี่ยวก็ยิ่งเหนียวไม่ใช่เหรอจ๊ะ
หูย
นี่หุยมิน
ยิ่งเคี่ยวนะมันจะยิ่งเปื่อยนะสิ
ฮะ
เนี่ยโดยเฉพาะคุณธนูเลยนะตอนนี้จะเละเป็นวุ้นอยู่แล้ว
หรอ
อืม
แล้วตอนนี้คุณธนูก็โทรหาเธอบ้างหรือเปล่าอ่ะ
อืม
หรือว่าทำเงียบเฉยไปทำอย่างนี้ไม่ถูกนี่
ใช่
เดี๋ยวเธอก็น้อยใจเท่านั้นแหละ
เมื่อคืนเขาก็โทรมาหาฉันนะแต่ว่าก็ไม่เห็นเขาจะบอกอะไรนี่
หรอ
ผมไม่อยากให้คุณไม่สบายใจ หรือพูดอะไรที่เหมือนกับการฟ้องนะครับ
แล้วคุณต้องเจอกับการถูกแกล้งแบบนี้นะ ดาวว่า มันไม่ยุติธรรมเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมคิดซะว่าเหมือนกับการฝึก
แต่ดาว
แต่ถ้าคุณให้กำลังใจผมอย่างเงี้ย ผมทนได้ครับ
นั่นเสียงอะไรอะคะ
เออคือเทวันกับมารุตนะครับ เขาอิจฉาผม
อืม ถ้าอย่างนั้นแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเพื่อนคุณอาจจะอิจฉาจนตาไหม้
ดาวครับ ฝันดีนะครับ
ฝันดีนะครับอย่าลืมคิดถึงธนูบ้างนะครับโอ้ย กูจะอ้วก แหม ฝันดีนะครับคิดถึงธนูหรือเปล่าครับ คุณดาวน่ารักจัง
ส่งเสียงอะไรกัน
ลง
ว่ายังไง มีคนทำแต่ไม่มีคนรับ ฮะ
ผมครับ
นายทำอะไร
ผมส่งเสียงดังครับ
ส่งเสียงดัง เป็นนักเรียนนายร้อย ไม่ใช่นักเรียนนักเลง จะส่งเสียงดังอ่ะจะไปแซวสาวใช่ไหม ถ้าคิดว่าตัวเองเจ๋ง ลงไปวิ่งที่สนามหน้ากองร้อยห้ารอบปฏิบัติ
นายกองร้อยห้ารอบ ครับ
สองคน อย่านึกนะว่าตัวเองจะแน่
ตรง
เมื่อกี้ทำไมเองไม่รับไว้มา ว่าเองเป็นคนทำไม่ใช่หนู
ข้ากำลังจะรับอยู่แล้วอ่ะแต่นูมันรับซะก่อนอ่ะ แต่ถึงข้ายอมรับนะ ยังไงหัวหน้าหมู่ก็ต้องหาทางลงโทษนูมันอยู่ดีอ่ะ
แล้วถ้าเขาหาเรื่องไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยไอเท ไอ้นูเป็นพ่อเองเหรอไอ้เนี่ยหูมันรักหูมันหนาฮะ
ไอ้หนูเป็นเพื่อนข้า
แล้วข้าล่ะข้าไม่ใช่เพื่อนเองเหรอ เองอะทำเป็นเห็นใจแต่มันน่ะ แต่ทำไมไม่เห็นใจคนอย่างข้าบ้างวะ
ข้าก็อยากเห็นใจเองนะ แต่เองเคยคิดมั้งไหมว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมันเป็นฝีมือของใคร ถ้าไม่ใช่เอง เองใช่ไหม ฮะ แล้วเองจะมาเรียกร้องหาความเห็นใจจากใครวะ เว้ย
เอา เอ็งโดนด้วยอะไรไงวะ
เปล่า
เอาเอ็งลงมาทำไม
จะลงมาวิ่งเป็นเพื่อนเองไง
อย่าหาเรื่องเหนื่อยเปล่าๆเลยวะ
แล้วเองไปรับแทนที่มาทำไมล่ะ
ก็ไอ้มาตอนนี้กำลังมีความทุกข์ ส่วนข้ากำลังสุขใจว่ะ ก็เลยเหนื่อยแทนเพื่อนวะ
เฮ้ย เราด้วยเว้ย
เองตามมาทำไมวะ
เอ้า ก็มันไม่ยุติธรรมมาดีที่ข้าจะนอนสบายสบายอยู่คนเดียวอ่ะทั้งที่ข้าเป็นคนทำให้ไอ้นูอ่ะมันโดนปรับปรุงวินัยไง เหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันสิวะ
เออ เองนี่ยังใช้ได้เหมือนกันนะ
แล้วเองเพิ่งรู้เหรอว่าข้าก็เป็นคนดีนะเว้ย ใช่ไหมไอ้นูข้านี่ก็เป็นคนดีเหมือนกัน
ทุย
โถ่ เอ๊ะ
คือผมแวะไปที่ร้านแล้วไม่เจอใคร ก็เลยแวะมาดูที่นี่แล้วนี่คือของฝากที่บ้านผมครับ
โอ้โหหมายความจริงไม่ต้องมาฝากอะไรกันหรอกนะ น้ำใจฝากกันก็ก็ดีแล้วล่ะนะโอ้โห นี่คุณนี่ปลาริวกิวที่คุณชอบด้วย
ใจจ้ะ
เออแล้วแล้วนี่ไปฝากใครเขาล่ะ
อ๋อ นี่เป็นกรอบรูปเปลือกหอยที่ผมซื้อมาฝากน้องดาวครับ
อ๋อเลย เอาดาวมาทับที่ลูกมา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  พี่เขามีน้ำใจนะเออเอาเอาเอาคุยกันเอาคุยกันเอา
สงสัยดาวคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
เออทำไมล่ะลูก
ก็ดาวอยู่ชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมาสิคะคุณพ่อ อย่าให้ดาวต้องมามีส่วนร่วมในการทำลายทรัพยากรทางทะเลดีกว่าค่ะ ดาวขอตัวก่อนนะคะ
เออเอาเอาอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวเอาให้ น้าผู้หญิงเขาไว้แล้วกันนะเขาชอบพวกหอยปูปลากุ้งอะไรพวกนี้นะ ไว้ถ่ายรูปตอนเราไปเที่ยวทะเลกันนะนะ
ขอบใจนะจ๊ะ
กินทานกันทานกัน
ครับ
เฮ้ยต้นต้น
ครับผม
เอาเอาเอาข้าวมาหน่อยข้าวมาหน่อย
ได้ครับได้ครับ
เออเอามาทานด้วยกันทานด้วยกัน นี่
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เออแล้ว
ครับทานเยอะๆเลยนะครับ
โอ้ ต้นมันใจดีไว้
แล้วต้นอันนี้ไปด้วย
เอาเลยเอาเลยนี่ผัดหน่อไม้ตรงน้องเขาทำเองนะ
ครับ น้องดาวทำงั้นผมไม่เกรงใจนะครับ
เอาเลยแม่ก็ถ่ายทอดวิทยายุทธกันไว้
อ้าว อิ่มแล้วเหรอลูก
ค่ะคุณแม่
เป็นเพราะพี่หรือเปล่าครับที่ทำให้น้องดาวอิ่มไว
ดาวไม่ได้รังเกียจคุณขนาดนั้นนะคะ แล้วดาวก็ไม่ได้หนีไปไหนด้วย ถ้าคุณทานเสร็จเมื่อไหร่ก็เชิญไปคุยกับดาวที่หน้าบ้านนะคะ
เอออย่าอย่าไปถือสาน้องอะไรเขาเลยนะ <laughs> เขา เลือดผู้หญิงด้วยกันนี่ไงเขาจะชุนเฉียวอะไรไปที่หน่อยนะ
ครับ
เราชายชาติทหารเราต้องเข้มแข็งกล้าหาญเดินหน้าเต็มตัวนะ <laughs> แต่ความจริงเบื้องหลังก็ก็กลัวแม่เอ้ยกลัวกลัวเมียกลัวเมีย <laughs> แต่กลัวเมียเจริญทุกคนนะ
นั่นใช่ไหมครับ
ดาวไม่ชอบผู้ชายขี้ฟ้อง
แต่ที่พี่ทำอ่ะเพื่อปกป้องน้องดาวนะครับ
ถ้าดาวเหลวไหลจริงอ่ะคุณก็มาปกป้องอะไรดาวไม่ได้หรอก แล้วอีกอย่างนึงอ่ะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ฉันจะถามคุณด้วย
แล้วถ้าอย่างนั้น น้องดาวมีเรื่องอะไรพี่รับใช้ครับ
เรื่องที่ดาวอยากจะรู้ก็คือ คุณแกล้งลงโทษพวกพี่ธนูและเพื่อนๆเขาใช่ไหม
น้องดาวรู้ได้ยังไงอ่ะ ถ้าไม่มีใครมาบอก อีกอย่างน้องดาวก็บอกเองว่าน้องดาวไม่ชอบ ผู้ชายที่ขี้ฟ้อง นายธนูคงโอดครวญมาละสิ
เขาไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ แล้วเขาก็ไม่ได้มาฟ้องอะไรดาวด้วย ขนาดดาวถามเขาเขายังบอกว่าเขาทนได้ แต่ที่ดาวข้องใจก็คือ คุณเอาอคติมาใช้ในการฝึก ใช่ไหม
ถ้าพี่บอกว่าไม่ใช่ น้องดาวจะเชื่อหรือเปล่า
แล้วนักเรียนนายร้อยคนอื่นเขาโดนหนักอย่างคุณธนูหรือเปล่าล่ะคุณตอบฉันมาสิ ว่าเขาโดนหนัก ขนาดคุณธนูใช่ไหม
น้องดาว
ดาวไม่ใช่น้องสาวของคุณ แล้วก็ไม่คิดจะมีพี่ชายด้วย